กินยาคุมแล้วลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้มีคำตอบนะครับ ต้องบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะที่ผมจะเจอนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เป็นสาวๆที่อยากจะเริ่มทานยาคุมกำเนิดนะครับ ต้องบอกว่าในนี้ผมจะพูดถึงยาคุมกำเนิดแบบเดือนเนาะไม่ว่าจะเป็น 21 เม็ดหรือ 28 เม็ดก็แล้วแต่นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาคุมเนี่ยมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเนาะเพราะฉะนั้นถ้ากินเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับการลดน้ำหนักจริงก็คือต้องไปออกกำลังกายคุมแคลอรี่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราลงลึกไปก็อาจจะไปคุยเรื่องของการลดน้ำหนักไปอีกทีหนึ่งเนาะคราวนี้กลับมาเรื่องยาคุมก่อนครับว่าแล้วเราจะเลือกยาคุมยังไงให้น้ำหนักเราไม่เพิ่มดีกว่าโจทย์ต้องเป็นอย่างนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยยาคุมแบบเดือนนะครับก็จะมีฮอร์โมนอยู่2ตัวนะครับกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มของเอสโตรเจนนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะแปรผันกับการบวมน้ำเนาะซึ่งมีผลนะฮะต้องบอกว่าเอสโตรเจนที่สูงเนี่ยมีผลทำให้มีโอกาสบวมนะหรือว่าหลายๆคนเวลากินเข้าไปรู้สึกว่าเฮ้ยคัดตึงเต้านมนะอวบอึมขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเจ้าตัวเอสโตรเจนเนี่ยมีผลนะครับยิ่งมากยิ่งโอกาสบวมมากนั่นเองนะครับ อีกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มโปรเจสตินนะครับหรือว่าโปรเจสเตอโรนนะซึ่งต้องบอกว่าหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับมีหลาย generation นะครับซึ่งถ้าต้องการกลไกในการที่ลดโอกาสการบวมน้ำนะผมใช้คำว่าลดโอกาสการบวมน้ำนะครับก็จะใช้ generation ที่สูงๆหน่อยนะครับที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ๆนั่นเองนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นพวก drospirenone นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับสามารถมองหาได้หลากหลายยี่ห้อนะผมไม่ได้แนะนำยี่ห้อนะแต่ทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้นะครับก็เอาตัวยาเนี้ยสามารถไปสังเกตได้นะครับโดยสามารถปรึกษาเภสัชกรนะครับปรึกษาแพทย์ได้ว่าตัวยาคุมกำเนิดเนี่ยที่เราได้รับประทานเนี่ยครับมีตัวยาที่มีกลไกหลักๆพวกนี้หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่จะเริ่มทานยาคุมกำเนิดนะครับก็อย่าลืมกดคลิปนี้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok นะครับ Smart Healthy ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับดูแลมากกว่าย่อมดีกว่าครับ